ในฤดูกาลนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีหลายทีมนะครับที่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นและพัฒนาระบบฟุตบอลให้ก้าวกระโดดขึ้นมาได้ หนึ่งในนั้นนะครับต้องมีชื่อลิเวอร์พูลเป็นอย่างแน่นอน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูว่าจากลิเวอร์พูลธรรมดาธรรมดามาเป็นลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ เนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหน แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูบอลคลับนิวกันด้วยนะครับ หลายๆ คนเชื่อนะครับว่าพอถึงเวลาที่ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จ คว้ารางวัลทุกอย่างมาครอง หรือขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดแล้ว ทีมนั้นก็จะเริ่มหมด passion เริ่มจะไม่หิวกระหายชัยชนะเหมือนที่ผ่านมา โดยยกตัวอย่างเป็นลิเวอร์พูลนะครับ นับตั้งแต่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมตำแหน่งแม่ทัพกุนซือลิเวอร์พูลจากที่ตกต่ำในช่วงนั้นนะครับ ก็กลับกลายมาเป็นทีมที่น่าเกรงขามอีกครั้ง ด้วยกองหน้าสามประสานอย่างซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟิมิโน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เรียกได้ว่าเป็นสามประสานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลก็ว่าได้ครับ แถมมีกองกลางตัวหลักที่คอยเติมเกมรุกเป็นอย่างดี เช่น จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จีนี่ ไวนาดุม หรือจะเป็นฟาบินโญ คล็อปนะครับใช้ตัวหลักชุดนี้นำทัพหงแดง ตามล่าคว้ารางวัลมามากมายทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ รวมไปถึงฟุตบอลสโมสรโลก และถ้วยที่เขาตามหามานานอย่างพรีเมียร์ลีก พอพวกเขาคว้าความสำเร็จมาได้มากมาย ได้ครอบครองมาหมดทุกอย่าง และได้ขึ้นไปจุดสูงสุดแล้ว หลังจากนั้นความท้าทายของพวกเขาก็เริ่มหดตัวลง passion ความกระหายที่เคยมีมากๆ ก็จางลงไปเรื่อยๆ โดยมันเริ่มจากนักเตะตัวหลักๆนะครับที่เริ่มย้ายออกจากสโมสร เช่นเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ ฟิมิโน ที่ย้ายไปยังซาอุ หรือจะเป็นซาดิโอมาเน่ ที่ย้ายไปยังไบเยิร์นมิวนิกก่อนที่จะไปลงเอยกับซาอุเช่นกัน เหลือไว้เพียงแต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตอนนี้นะครับน่าจะเป็นตำนานของลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยเหตุนั้นนะครับทำให้ลิเวอร์พูลมีช่องโหว่ในตำแหน่งต่างๆ จากที่เคย perfect ทุกอย่าง ตัวเก่าอย่างเวอร์จิลฟานไดก็บาดเจ็บ ทีมก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิมเกมรับผุๆพังๆ แดนกลางที่มีปัญหาในช่วงหนึ่ง ทำให้ลิเวอร์พูลหลุดจากวงโคจรไป นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับ ต้องหานักเตะเข้ามาทดแทนตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนในขณะนั้น โดยเริ่มต้นจากซื้อแนวรุกอย่างลุยส์ ดิอาซ ดิโอโก โชตาเพื่อเข้ามาทดแทนตำแหน่งของฟิมิโนและมาเน่ ที่ตอนนั้นนะครับก็ยังไม่ได้ย้ายออกจากทีมไปตั้งแต่แรก ตามด้วยดาร์วินนูนเยสและโคดี้กักโป ซึ่งเหมือนเขาต้องการเสริมแนวรุกให้แข็งแกร่งก่อนในแนวรับชุดแชมป์ยุโรปก็ยังอยู่กันครบนะครับ ทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์ แอนดรูว์ โรเบอร์สัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และมีผู้รักษาประตูเป็นอลิสัน เบเกอร์ แต่อาจจะมีเสริมมาเล็กน้อยนะครับ อย่างอีบูโกนาเต้ แต่ถึงกระนั้นนะครับ พวกเขาก็ยังไม่สามารถสร้างสมดุลทีมให้แข็งแกร่งได้ เพราะว่าปัญหาในแดนกลางของพวกเขาที่ยังไม่แข็งแกร่งพอ เลยต้องปรับให้เทรนต์ไปเล่นตำแหน่ง invert fullback คือแบ็กที่เติมไปเล่นในแดนกลาง ในเวลาที่ทีมนั้นเล่นเกมรุกนั่นเองครับ การปล่อยตัวหลักแดนกลางออกไปลิเวอร์พูลนั้นนะครับจึงจำเป็นต้องหากองกลางชุดใหม่เข้ามาแทน แล้วจึงได้โดมินิก โซบ็อกสไลจาก อาร์ บี ไลป์ซิก และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กองกลางดีกรีแชมป์โลกจากไบรตัน และได้กองกลางตัวรับอย่างวาตารุเอนโดเข้ามาโดยมีฮาวิเอเลียส และเคอร์ติสโจนเป็นตัวรอหนุนสับเปลี่ยนกันไป นั่นเลยทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีความลงตัวมากขึ้น ยิ่งบวกกับแท็กติกของเจอร์เกนคล็อปแล้วนั้นทำให้ลิเวอร์พูลในขณะนี้ไร้เทียมทานและยากที่จะต่อกรมากๆ โดยในการเล่นในลีกพวกเขาลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะไปทั้งหมด สิบห้า เสมอ หก และแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น นี่แหละครับว่าทำไมเขาจะต้องเรียกว่าลิเวอร์พูลธรรมดาธรรมดาเป็นลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ และทุกคนคิดยังไงกับลิเวอร์พูลตอนนี้ และคิดว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าได้กี่แชมป์ เม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามดูบอลคลับนิวส์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ